สวัสดีครับ ผมเจริญดาวเทียม ชาเนล นะครับอ่าช่องไอที่ YouTube ที่นี่เราอยู่ที่ไหนก็
เด่นมังควาย
เด่นป๋างควายหาไม้อย่างกัน
เอาหน่อไม้
หน่อไม้ไปอย่าง
ไปงานศพที่นั่นคอน
แล้วก็มานั่งอยู่อย่างนี้แล้ว
หลงทาง
ลงแตงพักเหนื่อยบอก
พักเลย
เออเนาะ
ลูกปุรีอุเมียง
เออ
อืม
มันไล่ยุงอมพวดอมพวดไปด
อืมอืม
ู
อืมปุรีอุเมียงปุรีเนี่ยหลงทางไม่ใช่หลงทางมันไปบตึก
เมาเนี่ยประเดี๋ยวนี้เมาหนทางเนี่ยโก้งซ้ายโก้งขวาโก้งซ้ายโก้งขวาโอ้ย อืม
เมาหนทางเข้าคู่แล้วอีหยัง
เขาโคแซวแซวแซวตะกี้แก
ป่าเนี่ยขาดอุ้งไปอุ้งเงาอีหยัง
ก็ว่าอย่าได้เนาะ
ไอ้เค้กรู้ป่ะ
รักน้ำ รักภูเขา
อืม
รักเรานะจ๊ะ
อืม
เออ
พี่พี่กระปอ
ห้ามเพลงให้สักเพลงดู
เพลง
แง่เลยยิ่ง
ตาตรงเต็งก็มาเจอเพลงพามา ทีนิบดอกขาด ว่าดอกพิง อ๋อ
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
เออ
อันนี้อันนี้ขอขอลำเพิ่งกามขอลูกลำเพิ่งกาม
ไก่เป็นกวย
อ่าลำลำ ลำลำลำ
อกขาแตกไอ้ไข่เคย
อืม
ขอดูขอจะ
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่เป็นเต้าใดจะเป็นสาวแล้ว
ก็เห็นหน่อยเนี่ยอะไรไอ้แขกอ่ะ
ถึงวันมีบ่าวมาเอว
มีเปล่าไม่เอวอีบอก
มาอู้มาแซวเป็นคนลำพู
มาเซล คนลำพุง
นข้าเจ้าจะเลือกเอาไป ลูกกำลูกกำลูกกำ
โอ้ยมันใหญ่อะคะ
ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ่ให้บ่าวเจียงไฮ้ชื่อแก้วมารุน
มาลุน อีน่ะ
ไอ้กองคุณแป้เคียงสุนไอ้คำไอ้มุน
ไอ้มุน
ไอ้สม
ไอ้มี
ไอ้เลินตัวนะ
ไอ้เลย บอ
เปิ้นบอกว่าจะมาขอ
ไอ้บอก คอไอ้บอก
ข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี
มาแล้ว ปี เนี่ย
พ่อแม่ข้าปูสาลี
ไอ้ปูสลี
ให้บ่าวตัวดีหายแซ่บ
หายเช็ดหายซอย
ข้าเจ้าบ่เชื่อแหมแล้วจะแต่ง
พอแล้วแต่จะเจ็บจังหวะแล้วนะ ไอ้แล้วอ๋อไอ้หาย
จะแต่งกับแม่ไปอยู่ปลายดอย
มันยังลอยเนี่ย นั่น เออ
ขายพระขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย
เป็นขายซอย บนดอยปุย
สวัสดีครับเจริญดาวเทียม ชาเนล โปรดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
เอ้ยอีบอลนะ